นี่คือเรื่องสมมุติไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
การเจราจาที่เกรงใจเกรงใจม้ากๆ
เราประเทศเคลม ขอปิดด่านบางด่าน ไม่สนประเทศเพื่อใครอีกต่อไป ไม่งอเว้ย
เราประเทศเคลม ขอให้ประชาชนของเราไม่ต้องทำงานที่ประเทศเพื่อใครอีกต่อไป ไม่งอเว้ย
เราประเทศเคลม ขอไม่ซื้อสินค้า ไม่ขอดูหนัง ดูละครจากประเทศเพื่อใครอีกต่อไป ไม่งอเว้ย
เราประเทศเคลม ขอไม่ซื้อไฟ ซื้อเน็ตจากประเทศเพื่อใครอีกต่อไป ไม่งอเว้ย
เรามาปรับวันเวลาเปิดปิดด่านให้ตรงกันดีไหมคะ
ค่อยๆเจรจากันนะคะ ท่านผู้นำชาวเคลมน่าจะเข้าใจผิดค่ะ
จบข่าว